เรา ต้องทิ้งกันอยู่แล้วล่ะเรื่องอะไรจะรอใช่ไหม
ใช่อุ้ย
อ่าโอเค ก่อนจะไปเรื่อง เอ ไอ เนาะเรามาคุยกันเรื่องพื้นฐานก่อน
พี่เขาลง ข้างวางข้างล่างก็ได้
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้ผมสอนมาเป็นสิบปีแล้วอะ
วางเก้าอี้
แต่เราผมผมก็เป็นห่วงพวกเราทุกคนเนาะ วันนี้หลายคนยังไม่เข้าสู่ตลาด
ไม่เดี๋ยวเขามาพี่ปุ๊
อ๋อ
ออนไลน์ยังไม่ลองขายออนไลน์เลย สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าเหตุผลเดียว ที่พวกเราไม่ลองเข้าไปขายออนไลน์ไม่ว่าจะขายผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่านกลุ่ม มีอยู่เหตุผลเดียวครับ คือทุกวันนี้ยังมีกินมีใช้อยู่
อุ้ย
ใช่ป่ะ ยังไม่เดือดร้อน
ยังไม่เจออาจารย์ค่ะตอนนั้นเดี๋ยวพอเจออาจารย์แล้วก็จะเปลี่ยนไป
คือคือจริงๆมันง่ายกว่า ผมจะบอกว่าทุกครั้งที่ผมไปไป ไปช่วยพวกเราอะเนาะ
น้ำน้อง
ทุกอย่างที่ผมสอนทุกอย่างที่ผมพยายามจะแนะนำมันไม่ใช่การซื้อ
ของน้อง ของพี่กินหมดแล้วเอาขวด เอาขวดใส่เป๋า
แต่มันเป็นการเปิดโอกาส
แล้วนี้พี่เอามาใหม่
มันเป็นการซื้อหวยแบบไม่ลงทุนนะครับ
เขามาแจกเพิ่มไหมอ่ะ
คำว่าการซื้อหวยแบบไม่ลงทุนคือ
ตั๊กอืม
เราคงเคยได้ยินสลากออมสินเนาะหรือธกสที่เราจ่ายตังค์ลงไปแล้วงวดนี้ถูกก็ได้รางวัลไป
ค่ะ นี่
ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรสามปีก็ได้เงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ย
นี่ ที่พี่เอามาจากนี้ เออของตั๊กต้องเรื่องไหนหรือเปล่า
ถึงแม้ดอกเบี้ยมันจะน้อยนิด การทำออนไลน์มันเป็นแบบเดียวกันเลยครับผมไม่ได้บอกหรอกว่าวันนี้ถ่ายรูปสินค้าเสร็จปุ๊บโยนเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วมันจะขายได้
อืม
หรือไม่ได้บอกหรอกว่าโพสต์ลงไปในกลุ่ม Facebook ที่มีคนติดตามสักแสนสองแสนคนแล้วมันจะมียอดขายถล่มทลายเข้ามา แต่ไอสิ่งที่เราทำไปเนี่ย มันไม่แน่หรอกวันหนึ่งมันอาจจะมีคนมาเห็น
อืม
แล้วก็ซื้อสินค้าจากเรา
ซึ่งเอาปากกาไปไว้ไหน
บางครั้งเนี่ยผมยังเคยทักไปซื้อสินค้าที่มันมาทางไลน์ โดยที่
เอ้า
ทักไปแล้วก็บอกว่าอ๋อขายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะผมหมดแล้ว
อ๋อ
เลย
ใช่
อันนี้คือการเปิดโอกาสให้ชีวิตเราพูดง่ายๆเปิดดวงนะ แหมทุกวันที่สิบหกทุกวันที่สามสิบเอ็ดยังเปิดดวงให้ตัวเองยังแอบไปซื้อหวยอยู่เลย แล้วอันเนี้ยทำไมเราจะไม่ลองทำในเมื่อเราทำแล้วมันฟรี บางคนเนี่ยนะ ตอนที่ผมสอนขายของออนไลน์แรกๆอ่ะผมมีเพจที่มีคนติดตามอยู่ประมาณสักสองแสนคน
โอ้
เป็นแม่ค้าไปยืนขายของในตลาด พูดได้จ่อยจ่อยจ่อยเลยแนะนำสินค้าตัวเองได้แต่วันนี้เชื่อป่ะคุณลองเปิด Facebook แล้วคุณลองไลฟ์สด ขายสินค้าตัวเองดูซิ จำเบอร์ตัวเองยังจำไม่ได้เลยบางทีอะ
ได้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จำได้
เพราะเราไม่เคยลองไงไม่รู้จะเขินอะไรกับการที่
อาจารย์
กล้องโทรศัพท์มือถือหนึ่งกล้อง ไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นปุ๊บสอนไปปุ๊บมันจะได้เลยแต่คำถามคือเอ๊ะเคยลองหรือยัง ลองแล้วเขินอะไรลองแล้วอายอะไร เหมือนกันครับ ChatGPT เนี่ยเมื่อสักครู่คุยกับทางผู้บริหารบิสครับก็ยังคุยเลยว่าโอ้ผู้ประกอบการเราเนี่ย พอมี ChatGPT ปุ๊บไม่กล้าถามมัน กลัวถามมันผิดกลัวมันจะมองว่าเราโง่มันไม่รู้หรอกครับ ถามมันเลยอยากรู้เรื่องอะไรถามมันเลยบางทีไม่รู้จะคุยอะไรกับมันก็คุยได้แล้วผมว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันโคตรดีเลยดีตรงไหนรู้ป่ะ ผมเอามันมาเรียนภาษาอังกฤษอ่ะ ให้มันสอนภาษาอังกฤษให้อ่ะ
อืม
เรากล้าพูดกับมัน
ใช่
ผิดก็ไม่ต้องอาย
อืม
อ่าทั้งหลายทั้งปวงเนาะกลไกมันอยู่ที่ตัวเราเองทีนี้เรามาลองดูก่อนว่า ถ้าจะเริ่มเข้าสู่ตลาดออนไลน์แบบนึกซะว่า set zero day ใหม่เลยเนาะ อ่ะ ก็เราจะเริ่มกันยังไงนะครับสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ ขออนุญาตทบทวนให้เพื่อนนิดนึงหรืออาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งให้ท่านปฏิบัติเนาะอันแรกเลยครับการเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดออนไลน์ สินค้าเราพร้อมป่ะ
พร้อม
อ่า สินค้าพร้อมคือ เอาง่ายๆผมถามก่อนเมื่อสักครู่มี ชื่ออะไรนะครับ
ตั๊กแตนค่ะ
ตั๊กแตนเอา เอา
กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบมาให้ผมดู กล้วยฉาบเก็บได้นานแค่ไหนครับ ก่อนที่มันจะหืน เคยลองไหม
หนูไม่เคยลองเลยค่ะอาจารย์ปปกติ
เออเคยลองไหม
ปกติประมาณไม่เกินอาทิตย์ก็หมดแล้วอ่ะ
เขานี่เป็นไงล่ะ
นี่เห็นไหมสินค้าน้อย
เออ
<laughs> คือคือคือนี่เอามาเมื่อวานแล้วก็พอสองสามวันก็หมดค่ะอาจารย์
เออ
อ่า
ปกติ
อันนั้นซึ่งเป็นเรื่องดีแต่คำถามคือถ้าอยากจะขยายตลาดเช่น
ออเดอร์เยอะ ใช่
เราบอกว่าเราอยากเอากล้วยฉาบเนี่ย
ส่งต่างประเทศ
ไปฝากขายในร้านที่สนามบินวันดีคืนดีผมบอกเฮ้ยเรามี connection เราจะไปขายที่สนามบิน
สักสิบวันเก็บยอมลงทุนสักถุง
คำถามคือ คิดราคาให้เขาเท่าไหร่
อายุ อืม
โมเดลที่เราขายเนี่ย ขายยังไง มันมีฝากขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันมีซื้อขาดมันมีฝากขายมันมีขายส่งเอาไปฝากขายที่ร้านโรงเรียนมีราคาเท่าไหร่ เคยคิดไหม ถ้ายังไม่เคยคิดกลับไปคิดซะเพราะเราเป็นผู้ผลิตหลักเราไม่ได้รับมาขายไป
อืม
มันต้องเผื่อช่องว่างให้เขาด้วยเมื่อสักครู่มีพี่คนหนึ่งมาเรื่องรังนกรังนกเนี่ยผมเคย ช่วยผู้ประกอบการที่จังหวัดตราดเขาก็มีรังนก ถ้าจะขยายตัวเขาทำไง ไปหาโรงงานที่เขาทำรังนกครับเราส่งวัตถุดิบให้ ไม่ต้องไปจดอย อยอะไรมันหรอกไปหา ผู้ประกอบการที่เขามีอาคารมีอยให้เขาจดเลขให้ ลงทุนถูกกว่าเยอะไหม
เยอะ
เยอะเราแค่ผลิตกล้วยแล้วไปหาบริษัทที่มีอย อย่าเพิ่งไปทำอยจนกว่าเรามั่นใจว่าเราขายได้
อื ม
ไอเซเป้บิวตี้ดิ้งอะครับรู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะ
ยอดขาย สองพัน ล้าน
ค่ะ
ปีแรกกวนน้ำหวานอยู่หลังบ้านใส่กระมัง แล้วเอาน้ำหวานนั้นไปให้โรงงานจดแจ้งอย.แล้วก็กรอกขายเพื่อให้ขายเพิ่มมูลค่าได้
อืม
เมื่อมั่นใจว่าสินค้าเราขายได้ดีแล้วเราค่อยไปทำโรงงานค่อยไปทำโรงเรือนค่อยลงทุน
ใช่
ไม่ใช่ว่าสินค้ายังขายได้ไม่ดีเลยแล้วไปจดอย.ไม่เอา
อื
ใช่ ใช
ม่
สินค้าหลายๆตัวทำแบบนั้นครับรังนกพี่ก็เหมือนกันสมมติว่าเรามั่นใจสูตรการผลิตอร่อยแน่นอนขายได้แน่ๆอยากทำอย.เราใช้วิธีส่งวัตถุดิบครับไปให้โรงงานที่เขา ผลิตบรรจุ และให้เขาขออย.ให้ยอมจ่ายตังค์เขาก็จะคิดค่าบรรจุเราเป็นรายขวดซึ่งก็ยังดีกว่าไปลงทุนแบบ ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
แล้วขออย.นี่ขอโคตรยากเลยบอกให้
อืม
ใช่
เออมันมีเงื่อนไขมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งซึ่งอันนั้นน่ะ
คนเลยท้อง
ต้องว่าเป็นเคส by เคสว่าเป็นจังหวัด by จังหวัดครับ เออ บางงานอนามัยบอกว่าได้
ใช่
แต่อุตสาหกรรมจังหวัดไม่ให้
อื
อืม
ต้องให้
ม
ใช่
อุตสาหกรรมจังหวัดเซ็นแบบให้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องไปเผชิญ ต่อแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราต้องเข้มก่อน เนาะ เราต้องรู้ว่า shelf life อะ ของเราอะมีอายุเท่าไหร่ถามว่า shelf life มันสำคัญตรงไหนผมยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับเป็นกล้วยฉาบนี่แหละครับ เขาให้เราไปพัฒนาไอ้ตัว packaging เนาะ ปรากฏว่าพอเช็คดูจริงๆแล้วอ๋อปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัว packaging เพราะเราไม่มีทางทำ packaging ให้มัน ดูแล้วมันชนะชาวบ้านเขาได้จะออกแบบ packaging กล้วยฉาบยังไงให้มันน่ากิน สู้เราถ่ายรูปให้มันสวยแล้วก็
อืม
ตัวที่ควรจะปรับปรุงจริงๆคือ shelf life เพราะมันมีจุดอ่อนตรงที่ทิ้งไว้แล้วมันหืน ลองนึกภาพดูว่ากล้วยฉาบหนึ่งถุงเนี่ย
อืม
ถ้าเดือนหนึ่งมันหืนปุ๊บต้องเก็บคืนทิ้งอย่างเดียว ถ้าไปฝากขายนะครับปกติไปฝากขายเราก็ต้องเสีย
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขาถูกไหม คุณจะส่งเซเว่นจะส่งอะไรก็ช่างเถอะ เสร็จแล้วเนี่ย เราพบว่า สมมุติว่ากล้วยฉาบห่อละเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบห้าค่ะอาจารย์
ยี่สิบห้าบาท กล้วยฉาบห่อละยี่สิบห้าบาท ถ้าครบหนึ่งเดือนต้องเก็บคืนเอาไปทิ้ง วิธีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อันนี้ทำไงรู้ไหมครับ ใส่ไอ้ซองกันชื้นลงไป
อืม
ยืดระยะเวลาจากหนึ่งเดือนเป็นสามเดือน เพิ่มโอกาสในการขายขึ้นสามเท่าไหม
อืม
นะยอมลงทุนเพิ่มอีกนิดนึงบางคนบอกอยู่ดีๆไปลงทุนทำไมลองนึกภาพดูว่าของที่เราต้องทิ้งอ่ะหลังจากมันหมดอายุ
อืม
เป็นต้นทุนเท่าไหร่ ถ้าเรามีข้อมูลที่ดีถ้าเรามีการเก็บข้อมูลที่ดีเราจะรู้ต้นทุนแล้วละ อ่า พอพูดถึงต้นทุนปุ๊บ พวกเรา ผมไม่แน่ใจเห็นสายปิ๊งผู้ประกอบการมือใหม่ ได้จดทะเบียนอ่าโอเคได้เตรียมตัวเรื่องภาษีไว้อย่างไร ใส่หัวดอกแดกดอกแดกเลย
อืมจริง
สำคัญมากเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า เรื่องมีคนเขาบอกว่า เรื่องที่เที่ยงแท้แน่นอนมีอยู่สองเรื่องครับในโลกนี้ครับเรื่องที่หนึ่งความตายครับเรื่องที่สองคือภาษีฮะโดนแน่นอน นะครับ แล้วมีเรื่องกับใครก็มีได้ครับแต่อย่ามีเรื่องกับสรรพากรนะ เนาะเพราะฉะนั้นในฐานะ ผู้ที่เป็นที่ปรึกษาให้ผู้ประกอบการวิธีดีสุดภาษีไม่ต้องเลี่ยงมันครับอย่าเลี่ยงเลยครับไม่มีประโยชน์หรอกครับแต่เราบริหารจัดการภาษีได้วิธีการบริหารจัดการภาษีง่ายสุดครับอันแรกเลยทำบัญชีก่อนครับ พี่ทำบัญชีกับครูเริงกันไหมครับอ่าทำบัญชีค่าใช้จ่ายไหมครับ คำว่าทำบัญชีค่าใช้จ่ายคืออะไรเรื่องที่ผม กังวลมากกับผู้ประกอบการรายย่อยก็คือไปซื้อกล้วยจากสวนนะครับ ซื้อมามันเป็นต้นทุนนะฮะ สมมติว่าขายยี่สิบห้าบาทเนี่ยสรรพากรจะมองว่าขายยี่สิบห้าบาทกำไรยี่สิบห้าบาทนะครับ
ฮะ
เอาจริงไหมล่ะ
อืม
เพราะอะไรเพราะเราไม่มีหลักฐานว่าเราซื้อกล้วยมาเท่าไหร่
อ๋อ
ต่อให้ปลูกกล้วยเองก็เถอะ คำถามคือถ้าปลูกกล้วยเองเราคิดต้นทุนยังไง คิดค่าแรงตัวเองยังครับ
ยังไม่เคยคิด
ให้ค่าแรงตัวเองเท่าไหร่
ใช่
อ่าเอาฐาน ฐาน ค่าแรงขั้นต่ำครับสี่ร้อยห้าร้อยบาทคิดเข้าไปให้เงินเดือนตัวเองเข้าไป เวลาไปซื้อของนะครับ ข้อได้เปรียบของแมคโครโลตัสคือเขามีบัญชีมีมีใบเสร็จไง ต้องเก็บ แต่ถ้าเราไปซื้อมาจากชุมชนซื้อมาจากชาวบ้านก็ต้อง มีใบรับเงินแล้วก็ขอถ่ายบัตรประชาชนไหมเพราะจริงๆอ่ะ พวกนี้เอามาหักภาษีได้ แต่เหนือกว่าสิ่งที่เราจะหักภาษีคืออะไรคือเรารู้ต้นทุนที่แท้จริง ว่าสินค้าเราต้นทุนจริงๆเท่าไหร่วันนี้ผมถามเนี่ยไม่รู้หรอกว่าต้นทุนจริงๆอ่ะเท่าไหร่ขายยี่สิบห้าบาทอ่ะ
ต้นทุนอันนี้อันนี้ช่วยเขาขายอ่ะเขาบอกว่าเคยถามต้นทุนเขาเขาบอกว่าต้นทุนยี่สิบ แล้วทีเนี้ยตั๊กแตนอ่ะเอาน้ำพริกมาขายอยู่แล้วก็เอ็นดูเขาบ้านอยู่ใกล้ๆกันค่ะก็เลยคือตั๊กแตนอ่ะจะไปขายอยู่ที่โคกม่วงก็เลยเอ็นดูเขาก็เลยเอาของเขามาขายด้วยค่ะพี่
ครับ อ่าคือเขาให้เราซองละห้าบาท
ค่ะ
อ่า
ช่วยเขา
ซึ่ง เชื่อเขาไหมว่าต้นทุนยี่สิบบาท ไม่เชื่อหรอกต้นทุนมันต้องต่ำกว่านั้นไม่งั้นเขาส่งเรายี่สิบบาทไม่ได้ถูกไหม คำถามคือตั๊กแตนมาถามผมว่าเนี่ยอาจารย์ขายยี่สิบห้าบาทสมมติผมถามตั๊กแตนผมซื้อร้อยถุงอ่ะ คิดให้ผมเท่าไหร่
อืม ยี่สิบแปด
เอ้า
ถ้า
โอ้
ไอ้ยอันนี้ยี่สิบห้าไม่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 ค่ะอาจารย์เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
งงไหมจิว
สิบแปดยี่สิบ
<laughs> อันนั้นน้ำพริกน้ำพริกเริ่มมั่วละ
เนี่ย
อ่าอันนี้ปกติขายยี่สิบห้าใช่ไหมคะแล้วก็เคยถามเขาว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดตั๊กแตนหาตัวแทนจำหน่ายให้ได้อะไรเงี้ยเขาก็ส่งยี่สิบแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวพี่ให้พี่ก็เอาน้ำพริกตั๊กแตนไปช่วยขายอะไรประมาณเนี้ยค่ะพึ่งพาอาศัยกันแต่ว่าไม่
เนี่ย เนี่ย เนี่ยนี่ อันนี้คือนี่คืออุปสรรคที่ทำให้เราโตไม่ได้
ใช่
เพราะไม่เห็นต้นทุนที่แท้จริงเห
ก็ร้อยถุง
ไม่เห็นต้นทุนที่แท้จริง
รอคะอาจารย์ อ๋อ
อ่า
รู้ไหมครับวันนี้สมมติว่ามียี่ปัวเจ้าหนึ่ง
ส่งสิบห้าบาท
แถวแถวทรงวาดแถวแถว
แปด
เอ่อก็เรียกอะไรแถว แถวเยาวราชเนี่ยจะมียี่ปัวที่กระจายสินค้าทั่วประเทศผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะผมไปทำแบรนด์ที่เป็นรังนกให้ ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อแบรนด์นะแต่หมายถึงรังนก
ค่ะอาจารย์
ซึ่งผู้ประกอบการที่ตราดเขาส่งรังนกให้โรงงาน
ตราสินค้า
โรงงานผลิตรังนกออกมาจำหน่าย ทุกท่านรู้ไหมครับว่าเขาคิดค่า จี พี เท่าไหร่ คือเบ็ดเสร็จอะผมคำนวณตัวเลขให้เลยถ้าพี่ผลิตน้ำดื่มหรือผลิตเครื่องดื่ม ของ อ่าชานรงค์ สมมติว่าผลิตเครื่องดื่มชานรงค์ใส่รังนก ขายขวดละห้าสิบบาทต้นทุนพี่ต้องถูกกว่ายี่สิบบาทครับ
โอ
ต้องต้องป้ระมาณสิบห้า ใช่
สินค้าอุปโภคบริโภคแต่ละประเภทมีโครงสร้างราคาที่ไม่เหมือนกัน
ครึ่งหนึ่ง
สมมติว่าวันนี้ รับมายี่สิบบาทให้ให้เท่าไหร่นะเขาให้เท่าไหร่นะ
เขาให้ยี่สิบค่ะอาจารย์
เขาให้ยี่สิบแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าจะส่งให้ผมผมซื้อต่อจากคุณตั๊กแตนไป
แล้วตักขายเท่าไหร่ยี่สิบสอง
ก็ต้องส่งให้ผมยี่สิบสองบาท
เออ
เพื่อตัวเองจะเอากำไร
สามบาท
กำไรสองบาท
สามบาทใช่
กำไรสามบาทนึกออกป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โครงสร้างราคานี้สำคัญมากๆเลยครับในฐานะผู้ประกอบการผู้ผลิตเบื้องต้นเนี่ยต้องเซ็ตโครงสร้างราคาให้ดีครับ มีสินค้าหลายประเภทที่ต้องเซ็ตโครงสร้างราคาให้ดี โดยเฉพาะสินค้าที่มีความเสียหายได้ในช่วงเวลา เช่นมี shelf life มีอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไม่มี
ระยะ
shelf life และเป็นสินค้าประเภทแบบ ยังไงก็ได้ หรือเรามีตลาดประหลาดประหลาด
อืม
โครงสร้างราคาอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ วันนี้ครับถ้าพวกเราไป search หาข้าวไรซ์เบอร์รี่ ใน Shopee Lazada เราจะพบข้าวไรซ์เบอร์รี่ตั้งแต่กิโลละสามสิบห้าบาทถึงกิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
โอ้
ต้นทุน สามสิบห้าบาทเท่ากันครับ เพราะเราก็เคยทำถามว่าทำไงอ๋อ รู้จักโรงสีรู้จักคนที่เขาขายข้าว ที่ กำแพงเพชร ผมบอกพี่พี่ขายโลเท่าไหร่ขายสามสิบห้าบาท ผมซื้อห้าสิบบาทเลย แต่เงื่อนไขคือเดี๋ยวขายได้ก่อนผมค่อยมาสั่งนะ
อื
ผมก็ไปโพสต์ขายใน
ม
Shopee Lazada โพสต์ขายกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นึกออกป่ะมีคนเผลอสั่งซื้อมา
อืม
เราก็บอกว่าอ่ะมาละผมก็จ่ายเขาห้าสิบบาทเก็บตังค์ไว้เองร้อยหนึ่ง
โอ้
เขาส่ง
เห็นไหม
หนูไม่เป็นผู้ผลิตแล้วหนูเป็นคนขายของอะ
ไม่เวลาที่เราไปโพสต์ขายในกลุ่มอย่างเนี้ยที่ผมบอกน้ำพริกอะไปโพสต์ขายในกลุ่มที่มีสมาชิกอยู่แสนสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขียนลงไปด้วยว่ารับสมัครตัวแทนจำหน่ายเคยเขียนปะ
อืม
ทำน้ำพริกอะเคยคิดไหมอ่ะน้ำพริกขายสามสิบห้าบาทขายส่งยี่สิบแปดบาท ยี่สิบแปดบาทราคาเงินสดนะ แต่ถ้าผมบอกว่าเอางี้คุณตั๊กแตน ผมไม่ขายส่งให้แต่ผมให้มาวางหน้าร้านคิดให้ผมยังไง
อืม
ปกติถ้าเป็นร้านขายของที่ระลึกเนาะอย่างที่สนามบินอย่างโกไข่อย่างอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะคิดกันประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไปแลกกัน นะครับ ไหนๆเรามีแผงอยู่แล้ว
อืม
เราก็เอาของสินค้าอย่างอื่นมาเพิ่มมูลค่าได้ถูกไหมครับยิ่งถ้าเป็นออนไลน์นี่ยิ่งดีเลยผมจะบอกให้ เออ อ่ะ รูปแบบสินค้าตรงกับความต้องการของตลาดหรือไม่ น้ำพริก ผมเอ่ยชื่อก็ได้ครับ น้ำพริกแม่สมพรมั้ง ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่า แม่สมพรเนี่ยขายใน Shopee Lazada นี่เป็นหมื่นชิ้นต่อเดือนนะ
โอ้
ขายห้างริมปิงห้างเข้าห้างสรรพสินค้าพวกแมคโครนะครับ อ่ะแต่น้ำพริกแม่สมพรมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ เสียดายไหมเวลาเราทำของแล้วให้คนอื่นได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขายร้อยหนึ่งอ่ะโดนหักค่า จี พี โดนหักค่านู่นนี่นั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะดีไหม ถ้าเราขายเสร็จปุ๊บเราได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ
ดี
ใช่ไหม ทำแทบตายขายมาได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำแทบตาย ไอ้บริษัทไหนก็ไม่รู้ห้างร้านไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็ได้จากเราไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างชัดๆนะ พวก Grab ทั้งหลายอ่ะพวกฟุตทั้งหลายเห็นป่ะ เขาบวกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สามสิบ
สามสิบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซื้อข้าวร้อยหนึ่งกลายเป็นค่าขนส่งสามสิบ เราได้เจ็ดสิบเราทำไงอ่ะลดราคาหรือไม่ก็ขึ้นราคากับลูกค้าถูกป่ะ
ใช่อ่ะ
เออ ผมเนี่ยผมไม่เคยต้องพูดด้วยใจจริงนะว่าผมแทบจะไม่เคยสั่งของพวกนี้เลยมีความรู้สึกว่าเสียเปรียบ
ใช่
เพราะโดนลดปริมาณ แล้วในชีวิตปกติเราอะ ในชีวิตปกติเรา เราจะไป เมื่อก่อนไม่เห็นต้องสั่งเลยว่าเมื่อก่อนก็เห็นเดินไปกินข้าวได้
อืม
เอออะไรนะครับ
ใช่พี่ไม่สั่งด้วย
ตกลงตกลงทำบริษัทหรือทำมูลนิธินะ มันไม่ครึ่งหนึ่งหรอกครับ คือคือทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Grab เอ่ยไม่ว่าจะเป็นพวกที่อยู่ตามแพลตฟอร์ม
ได้ไหมตังค์
ผมไม่อยากให้พวกเราเป็นเครื่องจักรทำเงิน
ตั้งนี้
ให้นายทุนเนาะ
ว่าง
เราเราอยู่ได้ด้วยการที่โตไปด้วยกันอยากให้ทำธุรกิจในลักษณะที่คุณได้เราได้เราได้ไปด้วยกันเยอะๆไม่ใช่เป็นเครื่องจักรทำเงินทีนี้ กระบวนการนี้เนี่ย ผมอยากจะย้อนให้พวกเราคิดนิดนึงในฐานะผู้ประกอบการเนาะ เนี่ย สินค้ารูปแบบสินค้าตรงกับความต้องการของบริษัทหรือไม่ คำว่าตรงกับความต้องการของผู้บริโภคหรือตลาดหรือไม่เนี่ยคือเราต้องมองในฐานะผู้บริโภคไม่ใช่ผู้ผลิต เนาะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำพริกสามสิบห้าบาทเรามักจะคิดสามสิบห้าบาทแล้วล่อซื้อด้วยสามกระปุกร้อย
ใช่
ถ้า
ลองคิดแบบสั้นๆง่ายๆครับ
ถ้า ถ้าเอาร้อยก็
อ่า ไข่ต้มเซเว่น ชอบยกตัวอย่างนี้มากเลย
ใช่ สิบบาท
ไข่ต้มเซเว่น สองใบสิบสิบสี่บาทสิบเจ็ดบาท ลูกละเจ็ดบาทอ่ะ
ลูกกระติ๊ด
ลูกละสิบสี่บาท
ลูกละเจ็ด
รู้ไหมว่าไข่ต้มเซเว่นเป็นไข่ตกไซส์
ใช่
เป็นไข่ลูกเล็กที่ขายไม่ออก
อีดเดียว
ไม่สามารถเอามาเข้าแผงได้ ถ้าเป็นเราปกติก็เอามาเจียวขายก็บุญแล้วเนาะ เออแต่ไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นไม่ทำแบบนั้นเซเว่นอีเลฟเว่นรู้ว่าคนไทยนิสัยเป็นไง
ง่ายๆขี้เกียจ
สะดวกรักความสะดวก
สะดวก ซื้อความสะดวกแต่จริงๆคือคนไทยขี้เกียจ
ขี้เกียจอยู่นะ
โคตรขี้เกียจเลย ไข่ต้มเซเว่นเนี่ย แค่ต้มไข่ แล้ว จากไข่เบอร์เล็ก
สุด
ที่ขายแทบไม่ออก เสียค่าต้มให้เขาไปเจ็ดไปสี่บาทกลายเป็นลูกละเจ็ดบาทใช่ไหม
อื
และที่สนุกกว่านั้นคืออะไรหรือเปล่าพวกเราอาจจะไม่เคยสังเกต
ม
ในระหว่างที่ต้มไข่ มันมีไข่แตก เป็นเราเราทำไงเวลาต้มไข่เป็นแสนลูกแล้วไข่แตก เซเว่นเอามาปอกครับ แล้วขายลูกละสิบเอ็ดบาทครับ
เฮ้ยเอาไปทำอะไรต่อ
ในเซเว่นอีเลฟเว่นมีไข่ต้มแกะเปลือกลูกละสิบเอ็ดบาทครับต้องข้าวได้หนึ่งมื้อ กินข้าวเท่าไหร่ก็ได้กินไปเลยแต่ต้องนั่งกินที่ร้าน มีผักให้ไม่อั้นเหมือนบุฟเฟ่
อืม
อ่าขนมจีน แถมแถมมีน้ำพริกแบบน้ำพริกกะปิหรืออะไรที่มันแบบไม่เปลืองให้ด้วยก็ได้มีพริกน้ำปลาให้ แต่ถ้าจะกินไข่ต้มสิบบาทไข่เจียวสิบห้าบาทแบบนี้น่าขายได้ไหม
ใช่
ห้าสิบบาทอิ่มมาก ไปขายที่มอ ก็น่าจะได้อยู่บ้างนักศึกษาที่เขาอยากจะ คนเรามันจะกินข้าวสักเท่าไหร่กันเชียว
ใช่
ใช่ไหม ลองลองโมเดลนี้ดูก็ได้เนาะ นะฮะอ่ะ ทีนี้ลองมาดู ถัดไปครับถ้าจะเตรียมตัวเข้าออนไลน์ packaging ครับ ขนส่งง่ายได้ปริมาณเยอะไหม
ไม่ของสองยาก ประเด็นอยู่ที่ไหวพริบ
มีระบบป้องกันสินค้าที่ดีไหมเวลาเราออกแบบ packaging ทุกวันนี้ ถ้าให้ผมออกแบบ packaging เรื่องแรกที่ผมจะทำผมทำไงป่ะ ผมไม่เอากล่องไปรษณีย์ไทยมาก่อนวางปึ๊บ แล้วดูว่ากล่องสินค้าเราอะใส่ลงกับไปรษณีย์ไทยได้ป่ะ
อืม
เมื่อก่อนเอากล่องเคอรี่ตอนนี้เคอรี่เจ๊งไปแล้ว
อืม
เราเอากล่องไปรษณีย์ไทยมาวางเช่นเนี่ยรังนกเนี่ยผมบอกเลยตอนผมดีไซน์กล่องรังนกอ่ะ ผมดีไซน์เลยว่าครึ่งโหลลงกล่องนี้พอดี นะครับและเราต้องรู้ด้วยว่าสินค้าของเราอะครับ ขนส่งเนี่ยค่าขนส่งเท่าไหร่เพราะอะไร
ใช่
ลูกค้าโทรถาม ช่วย